อันนี้พา
ผมผมสั่งไปสองหมื่นตัวผู้สองหมื่นแล้วก็ตัวนี้สอง
มาหมาย กระต่าย นี่สี่
จับเกียวตูดเด็ก เองรถผมมาได้ไหมเนี่ย แต่เกียร์สโลในข้ามเลยเนี่ย มัน มันก็ไม่ล้างเลยพี่เอ๋ มีน้ำไหม
เจอแล้วจะแจ็คเรียกแล้วเจอแล้ว เจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับแจ็ควิ่งมาแล้วส่งสัญญาณแล้ว
พี่แจ็คพี่แจ็คดับไฟก่อนใช้ไฟตรงเดียว
แจ็คดับไฟก่อน
มันวิ่งไหม
ครับผม
วิ่งไหม
เอาสายยาไป ผมเปิดไฟเลยนะ
นี่นี่นี่นู่นนู่นพี่นู่นพี่ นู่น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 น่ะนู่นน่ะ นู่นไปนู่นแล้ว
นู่นนู่นอ่ะวิ่งโอ้โหกระต่าย
นู่นเลยพี่ตรงไปเลย โอ้นะ กระต่ายกระต่ายครับกระต่ายครับกระต่ายครับเยอะ
ยังยังอยู่ที่เดิมครับสู้ไฟครับ เอ๊ะ เนี่ยเอาไฟส่องเลย ยังอยู่ที่เดิมแต่หันหัวเข้าป่า
มันหันมันหันหลังเข้า
เนี่ยเอ๊ะส่องเลยส่องไฟตรงเนี้ย
เยอะแล้ว ปั๊บโอ้โหดี
เออส่องส่องส่อง โอ้ยโดด โอ้โห โอ้โห
พี่พี่ช่วยส่องไว้ส่องไว้ โอ้ยกระต่ายดีด